คนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั่นแหละเป็นคนตั้งชื่อให้สยามเป็นว่าเสียม ก็คือมาจาก การโกรธ ของคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสมัยก่อนที่เขายังไม่ลงลืมเหมือนพวกมึงสมัยนี้ เขาโมโหที่สยามไปปล้นไปทำร้ายพวกเขา เขาเลยตั้งชื่อเสียมนั้นให้
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คือโจรอะไร เสียมคือโจรเสียมคือโจรเสียมคือโจรอะไร อะไร เสียมคือสยามค่ะ สยามที่แปลว่าความเสมอภาค ความรักความสงบ ความเท่าเทียมกัน หรือเป็นชื่อเรียกของประเทศไทยสมัยก่อน อันนี้คือความหมายของคำว่าเสียม แต่กัมพูชาเขาเอาไปแบบเหมือนแบบผันเรียกอะเสียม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 อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาพูดไม่ชัดอะประมาณว่าอยากกระแดะพูดไทยแต่พูดไม่ชัดก็เลยแบบเสียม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 สยามเสีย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 ม ถ้าไม่รู้ความหมายให้ไป search ใน Google Google accent ตรงไหนนะคะ Google ไม่ใช่ Google นะเมียน Google <laughs> แล้วรู้ไหมว่าเขมรแปลว่าอะไร เขมรแปลว่าขี้ข้า ฟังนะคะ ฟังชัดๆดู accent ดูเสียมเนียงปาก ดูปาก แปลว่าขี้ข้า แปลว่าทาส แปลว่าข้ารับใช้ หรือสั้นๆ แปลว่า อีควาย <laughs> เสียมคือโจร เสียมคือโจร
ความหมายที่ความเสมอภาคของพวกมึงคือเสมอตรงไหนวะกู ไม่เห็นความเสมอภาคของพวกมึงออกมาโชว์ให้กูเห็นเลย นะ <laughs> ใช่ <laughs> กูเชื่อว่ามึงก็รู้ดีนะแต่อะไรๆมันก็พูดไม่ได้ใช่ไหม แล้วคำว่าเสียมเนี่ยชื่อนั้นใครเป็นคนตั้งให้มึงรู้หรือไม่ว่า คือคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั่นแหละเป็นคนตั้งชื่อให้สยามเป็นว่าเสียม ก็คือมาจาก การโกรธ ของคนสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสมัยก่อนที่เขายังไม่ลงลืมเหมือนพวกมึงสมัยนี้ เขาโมโหที่สยามไปปล้นไปทำร้ายพวกเขา เขาเลยตั้งชื่อเสียมนั้นให้นะมึง ต้องไปซิดูจากคนแก่ที่ยังไม่มีใครตายแล้วจำประวัติศาสตร์ได้นะ เขา ทำไมถึงได้ตั้งว่าเสียมแล้วมาเกิดมาจากอะไรคือหนึ่งครั้งแรกเลยคือไทยกับเขมรเสียมสยามกับ ที่คนสุรินทร์ทำสงครามไม่ใช่สุรินทร์อย่างเดียวนะมีบุรีรัมย์ศรีสะเกษที่เป็นเขมรนั้นๆสมัยก่อนเขาเรียกว่าเขมรสูงเพราะว่าอยู่พื้นที่สูงนะ แล้วทีนี้พอทำสงครามแล้วชนะพวกเสียมเข้าใจไหมพอชนะแล้วก็โหสบายใจ แต่ก็ยังรบกันอีกแต่เสียมมันก็เลยส่งคนมาขอเจรจา พอส่งคนมาขอเจรจาแล้วมันส่งผู้หญิงนะเป็นทูตมาคุยกัน แล้วทีนี้ เขาพูดออนวอนเนาะทหารของเขมรพวกมึงนี่แหละเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั่นแหละก็เลยยอมเจรจาเพราะพวกเขาสมัยก่อนก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เหมือนกัน ถ้าเจรจาก็คือเจรจา ทีนี้เขาก็เลยตกลงกันคุยกันว่าหยุดยิงกันแล้วเราต้องกินเลี้ยงกัน เขาก็เลยจัดงานเลี้ยงพอจัดงานเลี้ยงเขาก็เอาผู้หญิงสวยๆมาเต้นรำด้วยแล้วก็มีคนลูบหลำคลำตัวให้พวกนายทหารทั้งหลายใช่ไหม พอทีนี้ มั่วแต่สบายเพลิดเพลินลืมคิดว่าในเหล้านั่นมันมียาเมาอยู่ยาพิษอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกินแล้วสลบไปพอตื่นขึ้นมาเขาก็เลยจับล็อกโซ่ไปหมดแล้วก็เลยดิ้นไม่ลนแล้วบัดนี้ <laughs> ดิ้นไม่ลนแล้วทำยังไงเขาก็เลยลากไปเป็นทาสตั้งแต่สมัยนั้นก็คือพวกเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเขาเลยลากไปเป็นทาสตั้งแต่สมัยนั้นไปเป็นขี้ข้านะที่แรกก็ลงโทษไปก่อนหลังจากลงโทษแล้วก็ต้องทำงานให้เขาเหมือนคนติดคุกนั่นแหละในคนในติดคุกอ่ะก็ทำงานถูกไหมทีนี้เขาก็เลยให้พวกนี้ทำงานเป็นคนรับใช้เขาตลอดไปแล้วทีนี้เขาก็เลยเลี้ยงไอ้พวกลูกหลานของพวกมึงที่อยู่พื้นที่สูงนั้น นะ ให้เป็นพวกเขา เป็นลูกหลานเป็นประชาชนเขาแต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่คืออยู่ใต้อำนาจการปกครองของเขา เขมรข้างกู้เนี่ยไม่ยอมดิ้นรนตีกันจนถึงมีฝรั่งมีญี่ปุ่นอะไรนี่มานะก็เลยตัดให้มึงไอ้นั่นไป นะตัดฟังไอ้ที่สุรินทร์บุรีรัมย์นั้นเพื่อจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันเองไงก็ให้กูอยู่เป็นของกูเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นปะ มันเป็นแบบนี้เรื่องราวแล้วคนเสียมสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษเขาตั้งชื่อให้เสียมพวกเนี้ยเขาโกรธเขาโมโห นะเสียมแปลว่าชนิดชนิดประกายจิกจิกประกายนั่งกายรูดรูดคือเจ้า ชื่อเต็มทีไทยคือเจ้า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  <laughs> ไทยคือเจ้านะไทยแปลว่าเจ้าเสียมแปลว่าเจ้านั่นคือบ้าน